ค่ะผ้าตัวใหม่เข้าอีกแล้วนะคะผ้าตัวนี้นะคะเป็นผ้าปาเต๊ะนะไปบอกไปหลายๆคลิปแล้วว่าผ้าปาเต๊ะคือมีสองลายในหนึ่งผืนแล้วก็จะมีก้นนะคะผ้าตัวนี้นะคะกว้างสองเมตรราคาสองร้อยบาทนะคะสีแรกเป็นสีแดงอ่าแล้วก็มีลายในตัวนะคะอีกด้านหนึ่งตัวผ้านะคะจะมีลายในตัวสวยมากๆนะคะดูค่ะแล้วสีสวยมากนะคะตัวนี้สองร้อยบาทนะคะสีแดงนะสีแรกนะ ดูค่ะตัวนี้เป็นเป็นก้นนะคะเป็นก้นของผ้านะเดี๋ยวไปให้ดูอีกด้านนะตัวนี้จะมีลายในตัวด้วยเป็นสีแดงราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะสวยมากเลยดูค่ะ สวยมากเลยนะคะสีแดงนะสีแรกนะสีต่อไปนะคะเป็น สีเขียวมรกตนะคะ เป็นเขียวมรกตแล้วดอกเป็นชมพูนะสวยมากนะคะ สีชัดไหม เห็นลายนี้ไหมสวยมากๆเลยค่ะดูค่ะเขียวมรกตนะ นี่เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ สีต่อไปเป็นสีม่วงสวยทุกสีบอกเลยนะคะแล้วสีหวานมากๆเป็นพาสเทลนะคะตัวนี้นะราคาสองร้อยบาทผ้ากว้างสองเมตรนะคะสีต่อไปเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงสวยค่ะดู ต่อไปนะคะเป็นสีโอรสนะคะ โอรสสวยมากโอรสดูเป็นสีหวานมากๆใครที่ชอบสีหวานๆนะสั่งได้เลยนะสวยมากๆเลยค่ะ สีโอรสนะสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะผ้ากว้างสองเมตรนะต่อไปเป็นสีชมพูนะ เป็นสีชมพูนะคะ กับหัวกับหางเนี่ย อ่านี่สีชมพูค่ะ แล้วก็ดูตัวผ้า นะคะจะมีลายในตัวเป็นลายน่ารักมากๆเลยค่ะ ดูอันนี้เป็นด้านตัวผ้านะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่ง นะคะสีชมพูนะ ต่อไปนะคะเป็นสีส้มนะคะเป็นส้มพาสเทลอ่อนๆนะ สวยมากๆนะคะเป็นส้มพาสเทลอ่อนๆเลย อันนี้ นะคะ สีส้มดูค่ะสวยทุกสีเลยนะคะ ส้มนะ ต่อไปนะคะเป็นสีฟ้าอ่อนๆเหมือนกันนะคะเป็นพาสเทลหมดเลย เดี๋ยวนะฟ้าหรือม่วงเนี่ยดูให้หน่อย ม่วง ต่อไปนะคะเป็นสีม่วงนะคะโทษทีสีม่วงนะคะตัวนี้นะอันนี้เป็นด้านตัวผ้านะใครที่ชอบสีอ่อนๆสีหวานๆนะคะตัวนี้ได้เลยนี่ไปใส่เสื้อตามสีดอกก็ได้นะตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นก้นนะคะ แล้วดูช่อขึ้นมาสวยมากๆนะคะวางช่ออย่างนี้ก็ได้นะเวลาตัดหรือเอาไปเย็บนุ่งธรรมดาซื้อฝากคุณแม่ปีใหม่ก็ได้นะเอาไปเย็บถุงธรรมดาแล้วสามารถนุ่งได้เลยนะคะตัวนี้นะ ต่อไปนะคะเป็น เขียวอมฟ้า สีสวยมากบอกเลยสีนี้สวยจริงๆ ชอบสีนี้สุดเลย ค่ะ สวยมากเลยค่ะดูค่ะ ราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะผ้ากว้างสองเมตรนะ แล้วตัวผ้าจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยไม่ซ้ำใครนะคะราคาสองร้อยบาทอย่าลืมดู อี พี ตรงนี้นะคะ หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้า แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามร้านด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ